สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณแกรนมานะครับผม คุณย่านะฮะ คุณย่าคุณยายนะ <laughs> อ่ะ เล่นเป็น Terran สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณโทนี่นะฮะ น่าจะอ่านว่าโทนี่นะฮะ เออ เป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวา <coughs> ฝั่งขวาล่างนะฮะ ซึ่งอยู่ใน map Golden Aura แอล อี นะครับผม อ่า เราก็มาดูกันนะครับ แมช ที วี ที ด้วยนะฮะ ใน Terran Mirror Match นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ก็ ฝั่งสีแดงนี่รู้สึกว่าจะไม่ได้อยู่ในลีกไหนเลยนะฮะ น่าจะไม่ได้เล่นลง rank นะฮะ อ่า แต่ว่าคุณโทนี่นี่ตอนนี้อยู่ Diamond นะครับผม เอ่อ ใช้ skin อ่า อะไรนะ Special Force ด้วยใช่ไหม Special Force เนาะ ไม่น่าใช่ Covert Ops ผมชอบจำสับสนกันในชื่อ skin สอง skin เนี่ย รู้แต่ว่า Supply Depot ตรงนี้นี่มี อาร์ สามสิบหก ด้วยนะ สวยดี อ่ะ โอเค wall บ้านตรงนี้ตามสูตรเลยนะฮะ อืม แล้วฝั่งสีแดง โอ้โห เร่งเก็บแก๊สอย่างไว อุ้ย สีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะ ลง double แก๊สตั้งแต่ barrack ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ ลักษณะนี้อาจจะเล่น mech ก็ได้นะครับผม รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกด Reaper มาแล้วในขณะที่สีแดงนี่ขึ้น Reactor นะครับผม อืม มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงอาสีน้ำเงินส่ง เอส ซี วี มา scout นะฮะ แต่เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนปิดบ้านแล้วนะ โดนปิดบ้านไม่ใช่สิ เพราะว่าฝั่งสีแดงเขาปิด เอ้า แล้วตรงนี้ดึง supply ขึ้นไม่ทัน เอ้า ยังไงครับ ยังไง โอ้โห อ่า เสียเงิน โอเค เข้าไปได้นิดหน่อย แล้วก็ถอยออกนะฮะ ตรงนี้สร้าง Factory แล้วว่าไงครับ Reaper นี่ไง เสร็จแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับ ด้วยชุดไอพ่น สุดแสนจะอลังการ ก็ skin ธรรมดาไม่เหรอ อ่ะ เออ แต่ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยเขาจะเสียเปรียบตรงที่เขาไม่มีอะไรไว้กันบ้านเลยนะฮะ มีโออ่ะฮะ double Reaper อู้ double Reaper opener นะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินโดดขึ้นมาบนนี้นะครับ ไม่เจออะไรเลยนะฮะ อืม นี่แหละครับ คือข้อเสียของฝั่งสีแดงคือไม่มี unit กันบ้านในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวเก็บแร่อาจจะโดนยิงตายไปได้ง่ายๆนะ แต่ว่าตรงนี้มาแล้วนะครับ Reaper สองคนนะฮะ มายิงสู้กับฝั่งสีน้ำเงิน สีน้ำเงินวิ่งหนีอ้อมเป็นวงกลมตรงนี้ลงไม่ได้นะฮะ สุดท้ายก็บึ้มไปนะครับ แตกนะฮะ ยังไม่ทันได้ยิง ยังไม่ทันได้ฆ่าตัวเก็บแร่ไปเลยสักตัวใช่ไหม เออ ก็เสียดายอยู่นะเนี่ย อ่ะ ฝั่งสีแดงนะครับ ลง base สองแล้ว สีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะ อ่า ในตรงนี้ว่าไงครับ Factory Cyclone นำมาก่อนเลยฮะ ตรงนี้ Reactor เปิดเป็นอะไร Double Reaper อีกแล้วเหรอครับ Reaper Cyclone เหรอ เออยังไงครับเนี่ย น่าสนใจนะ ดูต่อไป อุ้ยลง barrack ไม่ลงเอ่อ starport ด้วยนะฮะ ไม่เล่นตามสูตรปกตินะ น่าสนใจนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ว่ายังไง starport นะฮะ ตามสูตรปกติเลยครับ คุณแกรนมาฝั่งสีแดงตอนนี้มี Hellion Reaper นะฮะ จัดมาทำ patrol ตรงนี้นะครับผม เอ่อ Reaper Hellion เป็น composition ที่เอาไว้ scout แล้วก็ harassment นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่ harass มากกว่านะ scout นี่ไม่ได้เกี่ยวสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้ใช้ทุยไม่ได้ไม่ได้มุ่งไป โอ้ย ลิ้นพันกัน อ่ะ ไม่ได้โฟกัสไปที่การ scout เออ ส่วนใหญ่ส่งไป harassment นะประมาณนี้ โอ้ กว่าจะพูดได้ขออภัยนะ ไม่ได้เบลอนะครับ แต่ว่าลิ้นมันพันกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่งไซโคลนมาวิ่งวนอ้อมกันไปอ้อมกันมาอยู่แถวนี้นะฮะ ลักษณะนี้นี่เหมือนกับว่าจะทำเพื่อป้องกันยานขนส่งมา drop นะ แต่ฝั่งสีแดงเขาไม่ drop แน่นอน เพราะเขาไม่มีอะไรจะมา drop นะฮะ ไม่มี Medivac ด้วยนะ เพราะว่า reactor ยังสร้างไม่เสร็จอ่ะเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้น่ากด Medivac มาแล้วมั้ง ส่วนตรงนี้ อือหือกะจะลง supply โอ้โห นี่เพิ่งจะลงได้แป๊บเดียวเลือดเหลือหนึ่ง Marine เรียบร้อยครับ Marine แตกหนึ่งแตกสองนะฮะ Reaper ก็หายไปหนึ่งนะครับเอ้ย น่าจะยิง supply ตรงนี้ทิ้งนะ เอ้ย siege tank มา โอ้โห หายไปเลย ระเบิดบึ้มหายไปเลยนะ ไม่มีเลือด ไม่มีซากอะไรด้วย โอ้โห นี่คือทำลายแบบไม่เหลือซากนะ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ สีแดงก็ไหลเข้ามา แล้วก็ออกไปนิดหน่อยนะฮะ น่าจะยิง Marine ตายไปด้วยนะคนหนึ่ง แล้วก็ โอ้ย อันนี้ skin อุโมจันนี่หว่า unit เป็น skin อุโมจันเหรอเนี่ย โอเค สิ่งก่อสร้างนี่เป็น สุดทวิ Special Force นะฮะ แต่ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็สร้าง Starport เสร็จปั๊บกด Raven มาเลยนะฮะ แล้วก็มี Research on Interference Matrix มาด้วยนะฮะ และในขณะเดียวกันก็มี Stim Pack กำลังมานะ เออ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง ผมว่าสีแดงนี่ Hellion Reaper ตรงนี้นี่น่าจะส่งเข้าไป Harassment ไม่ได้แล้วล่ะฮะ เพราะว่ามี Siege Tank กันอยู่นะ และตรงนี้ก็มี Marine อยู่ด้วยสี่คน Marine ยังไม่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 ได้ถือโล่ด้วยนะ เลือดมันเท่าไหร่นะสี่สิบเออ ตัวนี้เลือดไปเต็มนี่หว่า ตัวไหนเลือดเต็มวะเนี่ยสี่สิบห้าเออ โอเค Raven มาแล้วนะครับผม ว่าไง Interference Matrix กำลังจะเสร็จนะฮะ อีกนิดหน่อย แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน Supply Block ด้วยนะครับผม เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก แล้วก็ลง Supply แค่หนึ่งที่นะฮะ ตามมาด้วย Engineering Bay แสดงว่าจะเล่นสาย Barracks นะฮะ ตรงนี้นะครับ มาแล้วยังไงครับ อืม siege tank กลางรอเลยฮะ กองทัพนี้ต้องล่อเข้ามาเอาไม่ล่อนะฮะ วาง auto turret เลยอย่างนี้ ฝั่งสีแดงก็ถอยหลังกลับไปก่อนนะฮะ แล้วก็หมดเวลาไปบึ้มนะ base สามมาแล้วนะฮะฝั่งสีแดง โอเค สีแดงนี่ถือว่าดีอยู่นะ จังหวะนี้ก็คือขัดขวางไม่ให้สีน้ำเงินลง base สามได้นะ แต่ถ้าเขาไม่ลงตรงนี้ยังไงยังไงฝั่งสีน้ำเงินก็สามารถลง base ตรงนี้ได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ระดับเดียวกันนะ ป้องกันง่ายอยู่นะ อืม แต่ว่าตรงนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะออกแล้วนะฮะ โอ้โหเคลื่อนทับแล้วนะครับ ตรงนี้มีอะไรเว้นแล้วสีแดงเข้ามาให้มันถูกฆ่าตาย โอ้โห กระจุยกระจายเรียบร้อยเลยนะฮะเหลือแต่เศษซากนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงเหลืออะไรบ้างนะฮะ ขออนุญาตกดดูซิ marine สิบคน siege tank อีกสี่ มีไวกิ้งหกลำ โอ้โห แล้วอยู่กระจายกันด้วยนะ ไกลมาก จริงๆไวกิ้งนี่ควรที่จะดึงมารวมกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเห็นเห็นอยู่ว่าเขามี Raven นะ อ่านี่แหละ โอ้ยเข้ายากเลยตรงนี้ ไงครับ ยิงไปไวกิ้งนี่ข้อดีคือมันยิงไกลมากนะฮะ คือไกลเกือบเกือบจะถึงเกือบเกือบจะพอกันกับ carrier เลยอะ เออ แต่ว่าระยะระยะที่เป็นตัวเลขเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันระยะกี่หน่วยนะ แต่ว่ามันมันมันไกลกว่า unit ตัวอื่นนะพูดง่ายๆอะทั้งที่ตัวเองไม่ใช่ siege unit หรือว่า artillery ด้วยนะ เออ ประมาณนี้นะฮะส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงลง sensor tower เลยนะฮะตรวจจับ unit ที่อยู่ในหมอกนะครับ แต่ถ้าลงเสร็จปั๊บนี่เดี๋ยวฝั่งสีน้ำเงินก็จะเห็นนะฮะ เพราะว่าระยะตรวจจับของ sensor tower นี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะศัตรูก็มองเห็นได้นะ นี่ไงถ้าคุณดูใน map นะนี่นะฮะวงกลมอย่างนี้นะ นี่บอกไว้นะเผื่อคนไม่รู้นะครับนี่อันนี้คือมุมมองของฝั่งสีน้ำเงินนะเขาก็เห็นอยู่นะนี่ถ้าคุณดูใน minimap อย่างนี้แหละครับ ตามนี้โอ้โหสงคราม siege tank จะบอกว่าสงคราม siege tank ก็ไม่น่าจะใช่นะจริงๆก็คือเอา marine ไปแทงนั่นแหละตามสูตรนะฮะมีไซโคลนไซไซโคลนรู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามารวมกับกองทัพใหญ่ๆขนาดนี้นะ ถ้าเล่น mass cyclone ได้เนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะในช่วงต้นเกมอาจจะ ชนะไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง marine มายืนคุมเสาอยู่นะ อ๋อใช่ครับแบบนี้มันมีเสา Xel'Naga Tower อยู่แค่เสาเดียวนะ เออจริงๆต้องเรียกว่าหอสิเออ แค่นี้นะฮะแล้วใครสแกนอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งสีแดงสแกนดูนะ อ่าเจอ siege tank โอ้โหกองทัพเข้ามาระยะสแกนอ่ะเห็นแล้วนะฮะ นี่คือกองทัพที่หนีตายกลับมาจากศึกเมื่อกี้นะครับผม ฝั่งสีแดงตอนนี้ลง armory แล้วก็ขึ้นอัปเกรดบวกหนึ่งให้กับทหารราบอยู่นะแต่สีน้ำเงินนี่คือบวกหนึ่งไปแล้วนะ ตรงนี้บวกหนึ่งเกราะกำลังมานะครับผม พลังป้องกันนะ พลังโจมตีเสร็จไปแล้วอย่างที่ว่าไปส่วนตรงนี้ลง barrack เพิ่มโอ้ไวกิ้งอืมผมว่าสมสมแบบทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ผมว่าสงครามไวกิ้งนี่น่าจะมานะ เออ แล้วไวกิ้งนี่มัน ยิงไกลด้วยไงอย่างที่บอกนะมันอาจจะอยู่แนวหลังก็ได้นะนี่ skin อะไรวะเนี่ย น่าจะ Covert Ops Special Force นะหรืออุโมจันไม่ดูดูไม่ออกจำไม่ได้นะช่างมัน ดูแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับ Siege Tank โอ้กี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันนะครับผม พร้อมกับ Marine อีกชุดหนึ่งมี Medivac คอย heal ด้วยนะฮะแล้วก็ไวกิ้งสี่ลำ ส่วนที่เหลือไว้กันบ้านใช่ไหมเอ๊ะแล้วส่วนที่เหลือไม่ไม่ไม่มีอ๋อนี่ไง ตรงนี้น่าจะสร้างใหม่นะโอเคมีการสแกนดู ฝั่งสีน้ำเงินสแกนดูอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เอา Siege Tank มากางไว้ตรงนี้เออมุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อืมไหนเขาดูซิระยะทำ damage ก็ประมาณนี้อ่ามีอีกหนึ่งคันอยู่ตรงนี้ นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยฝั่งฝั่งสีน้ำเงินเขาจะขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะฮะถ้าว่าฝั่งสีแดงไม่เข้าไปสกัดกั้นได้ก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้เขาลง base สี่แล้วนะครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ economic คือนำไปแล้วนะ Planetary Fortress อืมตามสูตร Terran เลยนะฮะสาม Orbital Command ก็พอนะหลังจากนั้นก็เอาเป็น ป้อมปืนแล้วกันนะ ส่วนตรงนี้นะครับเอาอ้อมหน้าอ้อมหลังปะทะกันแล้วครับจังหวะนี้อุ้ยไวกิ้งยิงเข้าไปอือหือตรงนี้ การสแกนดูโอ้โหเดี๋ยวพับเดี๋ยวกลางนะฮะ Siege Tank ฝั่งสีน้ำเงินถอยก่อนนะครับจุดนี้ อาจจะคิดว่ายังไม่อยากเสี่ยงนะต้องแบบ รวมพลเยอะๆแล้วค่อยบุกทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะในขณะที่ฝั่งสีแดงนั้นก็ดู ดูด้วยสายตาจาก เอ่อจากการคำนวณด้วยสายตาก็คือ unit น่าจะน้อยกว่านะ แต่สีแดงเขามีอีกกองทัพหนึ่งนะนี่เขาเล่นสองทัพนะครับผมตรงนี้กับจุดนี้นะฮะแล้วบนนี้อะไรวะเนี่ย Marine ตัวนี้น่าจะส่งไป scout ไปเปิด map นะแล้วตรงนี้โอ้ฝั่งสีน้ำเงินมีการกระจายตัวด้วยนะ เป็น unit ที่ส่งไป scout นั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงฮะสแกนแข่งกันเลยนะครับผมอ่า ผมชอบแบบนี้อย่างหนึ่งนะฮะคือเวลาซูมออกแล้วนี่มัน เอฟ พี เอส มัน มันมันไม่ได้ตกเยอะอ่ะ อืม เป็น map ที่แบบมีความนิ่งนิดนึงนะฮะ map อื่นนี่ถ้าซูมขนาดนั้นนี่คือ frame rate drop แน่นอนฮะ อ่าตรงนี้ฝั่งสีแดงจะเข้าไหมครับรออยู่นะฮะ ตรงนี้ฝั่งโอ้โหสีแดง เพิ่งจะเล่น Raven นะฮะกด Interference Matrix มาแล้วนะครับผมกำลัง Research เลยนะฮะแล้วก็อัปเกรด บวกสองกำลังมานะครับของสีแดงฝั่งสีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะบวกสองแล้วตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้พลังโจมตีเสร็จแล้วนะฮะ บวกหนึ่ง damage ให้กับ unit Mech นะฮะของฝั่งสีน้ำเงินมาแล้ว ส่วนฝั่งสีแดงยังไม่มีนะฮะเน้นไปที่ กองทัพทหารราบก่อนอ้อนี่ไงกำลังมานะขออภัยครับลืมดูนะฮะ และตรงนี้มีการวางป้อมสอย ป้อม ป้อมยิง missile missile turret โอเคตรงนี้โอ้โหสแกนกันไปสแกนกันมาผมว่าเกมนี้อาจจะยืดเยื้อก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ตีกันสักทีอะจังหวะเนี้ย มันช่วงกลางเกมแล้วนะฮะนี่สิบสองนาที อื้อหือ โห siege tank เยอะมาก ผมว่าบุกเข้ามานี่คือ ยากอยู่นะฮะสำหรับฝ่ายบุกโจมตีนะ ต้องฝ่าแนวกองทัพ siege tank แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาแล้วนะฮะเอ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรกันเลยโอ้ย ละหลวมมากโอเคฝั่งสีน้ำเงินต้องดึงมานะฮะ สีแดงก็ถอยออกไปนะครับจังจังหวะนี้จุดนี้มาเจอกันตรงนี้อีก marine โอ้ยฝูงใหญ่เลยนะฮะยิงสู้กันงี้เลยฮะ อือหือแต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่จะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนนะฮะตอนนี้อัปเกรดนี่คือเท่าๆกันแล้วนะโอ้ยฝั่งสีน้ำเงินเกราะยังบวกหนึ่งอยู่นี่หว่า โอเคแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ยเอามีฝั่งสีแดงเข้ามาตรงนี้อีกนะครับโอ้ใช้กองทัพ ด้านล่างล่อนะฮะแล้วก็เอาตรงนี้เข้านะฮะแล้วก็มาโดนแมทริกซ์นะครับผมทำอะไรไม่ได้นะ siege tank ตกเป็นเป้านิ่งนะครับผม ก็แตกไปตามระเบียบนะอย่างที่ผมเคย พูดไว้อย่างอย่างที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือกองทัพฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยคือ เขาพร้อมมากนะในการตั้งรับเพราะฉะนั้นฝั่งที่จะมาโจมตีก็คือฝั่งสีแดงคุณแกรนมาเนี่ยจะเสียเปรียบ นะ อย่างที่บอกไว้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะเข้ามาแล้วก็หายหมดเลยนะครับโอ้โหป้อมปืนมาแล้วนะ Planetary Fortress skin นี่สวยดีนะ อ่ะฝั่งสีแดงตอนนี้กำลังขึ้นบวกสามอยู่นะครับให้กับทหารราบนะ Infantry Weapon กับ Armor นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ตรงนี้ว่าไงเนี่ยอะไรวะเนี่ยเศษซากอะไรเอ่ย ไวกิ้งนะ โอ้โหแล้วไวกิ้งสีน้ำเงินอย่างเยอะเลยนะสีแดงเหลืออยู่แค่นี้ ไม่ไหวนะครับโอ้มีการพับ supply ลงด้วยนะให้ marine เดินเหยียบนะครับจะได้ง่ายๆนะฮะ เข้ามาโจมตีง่ายนะครับเรียบร้อยครับร่วงไปอีกหนึ่งลำนะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ รออยู่นะครับแล้วก็โอ้โหสแกนแบบสุดยอดเลยนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเร่งขยายฐานเพิ่มนะฮะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมหก base แล้วนะฮะในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินมีอยู่แค่สี่ base นะฮะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่รู้สึกว่าจะ ได้เปรียบทางด้านกองทัพมากกว่านะเท่าที่ดูด้วยสายตานะฮะเออ แล้วยังไงครับ จะเข้าไหมสีน้ำเงินคิดว่าสีน้ำเงินน่าจะเข้ายากอยู่นะส่งไวกิ้งไปสกัดไวกิ้งก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็เข้ามาอุ้ยร่วงไม่ไม่ร่วงนะฮะลำนี้เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือแปด โดนยิงอีกทีเดียวร่วงแน่นอนนะฮะ ส่วนตรงนี้สีแดงก็ มาแล้วนะฮะ นั่นเป็นกองทัพส่งมาป่วนเฉยๆนะครับ มาโดน siege tank กระจุยไปหนึ่งคน ไม่หนึ่งคนหรอกหลายคนอยู่แล้วตรงนี้เออเอามายิงเลยนะต้องดึงหนีนะครับไม่หนีไม่ได้นะฮะโอ้บึ้มไปอีกแล้วนะ โอ้โหยิงแก๊สและในขณะเดียวกันตรงนี้ก็มีการปะทะกันเล็กน้อยนะครับจะได้ลง base ได้นะฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โหตอนนี้ทรัพยากรเยอะมากนะครับจากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลยนะ siege tank ต้องเข้ามายิงนะมี Marauder มาแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหไม่คิดว่าจะได้เห็นนะในเกมนี้ โอเค Medivac เหลืออยู่นี่ เอ้า ไม่บินหนีด้วย กด Hold Position ไว้เหรอฮะ ร่วงแน่นอนไม่ต้องสืบนะครับผม บึ้มนะฮะ อื้อหือ เหลือเศษซากลงมาแถวนี้ เอ้า มองไม่เห็นแล้วนะฮะ โดนฉากบัง โอเค ต้องลงแก๊สใหม่นะ ฝั่งสีน้ำเงิน อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไง โอเค ปะทะกันเล็กน้อย ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เห็นแล้วว่าเขามานะ ตอนนี้ Marine เลือดเหลือสอง โอ้โห แต่ละคนสภาพยับเยินมาก เลือดสาม อื้อหือ โอ้ย ชิ้นส่วนกระจุย อันนี้อะไร มือนะฮะ มือ จะติดเหลืองติดแดงไหมวะเนี่ย แบบชิ้นส่วนมนุษย์กระจุยกระจายขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> กลัวอยู่นะ เอาจริงๆ เออ แต่เนื่องจากว่า StarCraft สอง มันเป็นเกมที่แบบสเกลใหญ่ไง เพราะฉะนั้นโมเดลมันก็จะตัวเล็กหน่อย คิดว่ามันไม่น่าโดนหรอก เพราะถ้า ถ้าโดนมันก็คงมีข่าวว่าโดนกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะ ผมว่านะ เออ อ่ะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงโห Marine กระจุกใหญ่มาก แถม Raven ด้วยสี่ลำนะฮะ skill ครบเลยนะครับผม แต่ไม่เห็นเขาใช้อันนี้เลยอะ Anti Armor Missile อะ missile ลดเกราะนะฮะ แบบ <coughs> ลิ้นพันกัน missile ลดเกราะนะฮะ แล้วตรงนี้ อุ้ย มีใบบัวด้วย <laughs> ฝั่งสีแดงเข้ามาแล้วนะฮะ ตรงนี้ไวกิ้งบินผ่านมาพอดีนะครับ เจอไวกิ้งฝั่งสีแดงก็สู้ไม่ได้แบบทุยสู้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเขามี Marine ด้วยนะครับ จังหวะนี้ อ่ะ ยังไงครับ อุ้ย ลง base ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ อื้อหือ เจอ Siege Tank เป็นฝูงขนาดนี้ ตั้งป้อมรอเลยนะ สีแดงต้องถอยก่อนนะครับ เข้าไม่ได้นะ เข้ามาโดนยิงอย่างนี้แหละฮะ เรียบร้อย โอ้โห แล้วไหลมาเพิ่มอีกนะครับ อื้อหือ ตอนนี้ Fusion Core มาแล้วนะครับ ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ กำลังอัปเกรด Weapon Refit ให้กับยาน Battle Cruiser อยู่นะฮะ สองลำ โอ้โห แล้ว Supply Block ด้วยนะ จังหวะเมื่อกี้ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็บุกเข้ามานะฮะ อ่า ด้านบนบุกไม่ได้ บุกด้านล่างก่อนแล้วกันฮะ ตอนนี้อย่างน้อยเอาฐานนี้ก็ยังดีนะฮะ เรียบร้อยครับ บึ้มไปแล้วนะ พูดยังไม่ทันจบเลยนะครับ อ่า ยิง Refinery ต่อเลยนะฮะ ต้องทำลายให้ราบคาบนะครับ บึ้มอย่างนี้เลยนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห มาเจอตรงนี้อีกแล้วไง ฝั่งสีน้ำเงิน เอ้า ล้อมหน้าล้อมหลัง โอ้ สีแดงน่าจะหนีไม่ได้แล้วฮะ โอ้ย เลือดแดงแล้วตายแน่นอนครับ ลักษณะนี้ อื้อหือ Siege Tank โอ้โห โดน snipe ไปสองคันอย่างง่ายดายนะ แล้วก็โดนยิงหมดอยู่ดีนะ ไม่รอด โอ้โห ฝั่งสีแดงนี่ได้เปรียบมากเลยนะฮะ ในเรื่องของ economic นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามาขยายถึงฐานทองแล้วนะ อ่า แร่ทองนะครับ Gold Mineral จริงๆ มันชื่อว่า Rich Mineral Field นะ แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เขาก็จะชอบเรียกว่า Gold นั่นแหละ แล้วก็เรียก base นี้ว่า Gold Base ไปเลยนะฮะ โดยปริยาย โดยพฤตินัย และตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ส่ง Siege Tank เข้าแทงนะครับผม โอ้โห แทงจริงๆนะฮะ แตกหมดแน่นอนอ่ะ คุณคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยฮะ โอ้โห คุณโทนี่ ไม่ได้นะฮะ ส่งเข้าไปอย่างนั้นน่ะ แตกแน่นอนครับ ยังไงก็ไม่เหลือนะฮะ โอเค เรียบร้อย อือหือ คันนี้เกือบพัง สรุป Siege Tank ฝูงที่ส่งไปเมื่อกี้เหลือรอดอยู่คันเดียวนะ โอเค ตรงนี้เอากลางอัดกันเลยครับ เรียบร้อยครับ อือหือ แล้วที่ Siege Tank ฝั่งสีแดงมันไปยิงตัวเก็บแร่ก่อนนะ จังหวะเมื่อกี้ เลยทำให้ฝั่งสีน้ำเงินนี่สามารถสกัดไปได้นะ สองคัน สามคันนี่แหละ แล้วตรงนี้ก็เอาเข้าปะทะเลยใช่ไหม อือหือ ยากแล้วครับ โอ้โห ขนาดทหาร ศพทหารกระจุยกระจาย ตรงนี้นี่เจาะยากนะ จริงๆ เอาไวกิ้งมา landing ก็ได้นะ เออ ให้มัน splash damage ไปโดนพวกเดียวกันนะ ประมาณนั้น ตรงนี้ อือหือ แลกกระสุนกัน อย่างนี้แหละฮะ ได้ไหมเอ่ย แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม โอ้โห ประชิดอย่างนี้ ยิงไม่ได้แน่นอนครับ Siege Tank บึ้มไปแล้วนะฮะ ว่ามีไฟลุกด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออ เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าซาก Siege Tank มันมีไฟได้ด้วย <laughs> โอ้โห แต่ว่าตรงนี้นี่ฝั่งสีแดงนี่เข้ามาแล้วฮะ คิดว่าเกมอาจจะพลิกมาเป็นฝั่งสีแดงชนะก็ได้นะ เพราะตอนนี้นี่ base นี้ก็แตกไปแล้วนะฮะเรียบร้อย เพราะอย่าลืมนะครับว่าฝั่งสีแดงเขาได้เปรียบทางด้าน economic นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ Battle Cruiser นะฮะ จากอูโมจันนะครับผมนี่จำ skin ได้ สวยดีนานๆที่จะได้เห็นคนเล่น skin นี้ด้วยนะ แต่ว่า warp หนีไปแล้วหนึ่งลำนะ warp มาไหนวันมานี่นะ จริงๆน่าจะ warp ไปแถวแนวแรกนะให้ เอส ซี วี ซ่อมนะ เออ เป็น unit tier สามนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Capital Ship นะฮะ ที่น่ารำคาญนะฮะ <laughs> นั่นแหละ อ้าว อย่าง อย่างนี้ ยังไงครับ โอ้โห เอส ซี วี รุมซ่อมฐานใหญ่ อื้อหือ ตรงนี้ต้องเคลียร์ marine ก่อนนะฮะ โอเค ไปได้แล้วเหลืออยู่สองคน แล้วก็เรียบร้อยครับ โดน โดนไฟเผาไหม้ไปคนหนึ่ง โอ้ โดนไฟเผาไหม้ ทุย ไฟเผาไหม้ เออ นั่นนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดงมา drop marine สองคน โอเค อ่ะ ตายแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะ มีอะไรครับผม Siege Tank Marine Raven Viking หนึ่งลำ แล้วก็ Medivac สอง โอเค ตามสูตรเหมือนเดิมเลยฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็กำลังขึ้น อัปเกรดบวกสามเกราะให้กับ เออ อันนี้น่าจะยานพาหนะ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตอนนี้ยานพาหนะทางบกและทางอากาศมันรวมอัปเกรดเกราะเป็นอันเดียวกันเนาะ เออ ตอนนี้นี่ยังไงครับ โอ้โห ไม่ตายด้วยนะครับ ไม่ร่วงนะฮะ เลือดเหลือหก แต่ว่าฐานนี้นี่ ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามที่จะมาลง base ตรงนี้นะ สุดท้ายก็โดนไล่กลับออกไปอยู่ดีนะ ตอนนี้ไวกิ้งเข้ามาโดนสอย ไวกิ้งแตกไหม ไวกิ้งไม่แตก แล้วฐาน command center ก็ยังอยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้สีน้ำเงินต้องลงมาเคลียร์นะ แต่ว่าไม่ ไม่น่าจะทันนะ โอ้โห ตอนนี้ บี ซี ลำนี้เลือดเหลือ สามสิบ โอเค ยามาโตะ cannon charge ยิงบึ้มนะฮะ แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้โห แตกสาม เรียบร้อยครับผม อืม จัดการ บี ซี เอ้ย อ่า อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ Siege Tank ได้หมดเลยนะฮะ เอาเหลือคันนี้อยู่คันเดียว มาตั้งป้อมรอนะฮะ ไม่ขยับเลยนะ อืม ฝั่งสีแดงมารวมตัวกันอย่างนี้อีกแล้วนะฮะ สีแดงนี่คือ เอาจริงๆกองทัพฝั่งสีแดงนี่พร้อมที่จะสู้กับ Battle Cruiser มากๆเลยนะ ไวกิ้งเป็นฝูงแถมมี Raven มาโยน Matrix ใส่อย่างนี้ด้วยนะฮะ โดน missile เจาะเกราะไปอีกนะครับ เรียบร้อยครับ บี ซี ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ นอกจากบินหนีนะ คือถ้าโดน Matrix นี่อย่างที่เคยพูดไว้นะ โจมตีก็ไม่ได้ใช้ skill ก็ไม่ได้นะฮะ เคลื่อนที่ได้อย่างเดียว อ่า อย่างที่เห็นนี้เลยนะ ก็คือใช้ skill warp หนีก็ไม่ได้นะ Tactical Jump นี่ไงโดนไปอีกแล้ว เรียบร้อยครับ จี จี ครับ เรียบร้อย นะฮะ ไม่ไหวนะครับบึ้มนะฮะเออยังไงก็ต้อง จี จี นะหรือทุย จี จี นะฮะโอ้ ลิ้นพันกันแม้กระทั่งตอนจบคลิปนะขออภัยอ่ะฝั่งสีน้ำเงินก็ จี จี นะครับไปแล้วนะครับเรียบร้อยชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณแกรนมาฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ